ทุกคนคะตอนนี้นะคะซันก็อยู่หน้าร้านป้าเหน่งขนมไทยนะคะโคน
อะไรอะ โหแปดเนี่ย
นี่คือ
เนี่ย
อ
วันนี้มันขึ้นน้อยไปหน่อยค่ะ
ร่อย มากและคือ อร่อยมากก็คือถ้าใครมาสรรคบุรีก็คือต้องมาก่อนวันพระนะคะคุณขนม
หม้อแกงขนมชั้น
ขนมชาน ขอบคุณค่ะ หนูไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรแต่คือเคยกิน
อันนี้หม้อแกงอันนี้ขนมชั้นจ้ะ
เคยกินแต่จำไม่ได้ เฮ้ยขนม
แล้วก็นี้สาลี่
สาล
ได้แล้วจ้าเออสั่งสั่งขยะฟักทอง
ี่
แล้ววุ้นกะทิ
โอเค
ถั่วแปบ
อร่อย
เมื่อกี้มองไม่ค่อยเห็นข้าวเหนียว
อันนี้ก็คือดูน่ากินมากทุกคนข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวหน้าปลากับข้าวเหนียวสังขยา
หอมมากหอมมาก กลิ่นหอมมาก อือหือ นี่
ไข่นะ สี่สิบค่ะแปดสิบ
แปดสิบ
เก้าสิบบาท
หนูไม่รีบค่ะไม่เป็นไรค่ะ นี่ นี่ค่ะทุกคนได้แล้วนะคะ เป็นขนมนะคะ ไปถวายพระวันพรุ่งนี้นะคะ ก็คือฝากไว้ด้วยนะคะ ร้านขนมอร่อยนะคะอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทนะคะ ก็คือถ้าใครมานะคะ ก็คือแวะร้านคุณป้าเหน่งได้เลยนะคะ ป้าเหน่งขนมไทยนะคะ ร้านคุณป้าจะอยู่หน้าเซเว่นขนมอร่อย confirm ค่ะ นี่ปึ้ม นี่เลย